สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนหั่นแอปเปิลนะคะ มีหลายๆท่านถามมาว่า หั่นยังไงไม่ให้แอปเปิลดำนะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมาบอกนะ สอนวิธีการหั่นนะคะแอปเปิล ก่อนอื่นก็จะมีแอปเปิลนะคะ น้ำเปล่าสะอาดนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือน้ำนี่เราใส่แค่ พอท่วมแอปเปิลที่เราจะใช้นะ ส่วนเกลือนะคะ ใส่ประมาณ 2-3 ช้อนชาได้เลยค่ะ ค่ะ ใส่แล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะ แอปเปิลค่ะ วันนี้แม่ค้าใช้แอปเปิลหั่นแอปเปิลให้ดู4ลูกนะคะ ที่ร้านจะใช้เป็นแอปเปิลเบอร์ 80 ถึงเบอร์ 100 นะคะ ลังหนึ่งมี 80 ลูกถึง 100 ลูกนะคะ จะพอดีค่ะในการใส่แก้วนะคะ จะไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ เวลาหั่นนะคะ เวลาหั่นแม่ค้าก็จะหั่นแบบนี้ค่ะ หั่นผ่าครึ่งก่อน แล้วก็หั่นครึ่งอีกทีนึงนะคะ แล้วก็หั่นครึ่งแบบนี้ ผ่าเม็ดออกค่ะ แช่น้ำเกลือเลยนะคะ แช่น้ำเกลือที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ หั่นแบบนี้ได้เลยค่ะ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดงเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันนะ เวลาเราปั่นแอปเปิลนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าสั่งแอปเปิลล้วนนะคะ เราต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ ถ้าเราใส่แอปเปิลเต็มแก้วเลย มันจะฝาดเปลือกนะคะ แต่ถ้าเป็นผลไม้รวม เราสามารถใส่แอปเปิลได้ 4-5 ชิ้นเลยค่ะ ถ้าเกินจาก 5 ชิ้นจะออกฝาดนะคะ หั่นแบบนี้ค่ะ วอชิงตันก็ใช้ได้นะคะ แอปเปิลวอชิงตันก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะสูง เราใช้แอปเปิลธรรมดาแบบนี้ก็ได้ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดงหั่นเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ตลาดสดเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ <laughs> หั่นไปเลยค่ะ หั่นแบบนี้นะ ก่อนที่เราเอาแอปเปิลมาหั่นนะคะ เราล้างด้วยน้ำสะอาดก่อนนะคะหนึ่งรอบนะ หรือว่าใครมีน้ำยาล้างผลไม้สามารถใช้ได้เลยค่ะ หรือว่าใช้กับน้ำเกลือก็ได้นะคะ ใช้น้ำเกลือล้างก่อน ก่อนที่เราจะมาหั่นนะคะ น้ำเกลือเบกกิ้งโซดานะคะ หรือว่าน้ำยาล้างผลไม้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ ช่วยลดยาฆ่าแมลงนะคะ ชิ้นไหนหั่นเสร็จแล้วแช่น้ำเกลือไว้เลยนะคะ แช่น้ำเกลือเลยนะคะ อันนี้แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาล้างก่อนนะคะ พักไว้แค่ประมาณครึ่งนาทีถึง1นาทีก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะสะเด็ดน้ำค่ะ ใส่ตะกร้าสะเด็ดน้ำได้เลยนะคะ
เอานมหมีปั่นแก้ว
แป๊บนึงนะคะ ใส่ตะกร้าพักไว้สะเด็ดน้ำนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แอปเปิลนะคะ เตรียมแอปเปิลสำหรับปั่นค่ะ